มาครับทุกคนนี่ไปครับ อืม อืม อร่อยมาก สดน้ำ ทุกคนครับ เรื่องดึกดีมาก พริกจี ลูกชิ้นใหญ่มาก เส้นมันเด้งดีจังเลย อืม อืม ครับหมู แล้วแคปเล็กๆแบบนี้นะทุกคนกินกับก๋วยเตี๋ยวเรือนะ ที่มันจะมีมันอยู่ข้างในนิดนึง แล้วอันนี้อร่อยมากมันจะมีความเค็มๆคล้ายๆกับแบบโรยผงรสดีมาแล้วอ่ะ อืม ตายตายตาย สุดๆ มันด้วยกากหมู พริกเจียว ลูกชิ้นทั้งลูกไปเลยไหมครับ ลูกชิ้นลูกใหญ่นะเนี่ย สดน้ำจากบาทหนึ่ง กับกากหมู ใหญ่จริง อืม อืม โอ้ น่ากินมาก ใครเคยกินบ้างครับ ใส่ซอสพริก แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะใส่ให้มันแบบ พอเป็นพิธี บางที่เขาก็จะชอบวางกันนะ ไม่ได้ปรุงเล่นนะทุกคนเขาปรุงกันจริงๆนะครับทุกคนอืม แต่หลังๆมาไม่ค่อยเสิร์ฟเป็น ซอสพริกแล้วอาจจะเพราะว่าเปลือง <laughs> กินไปครึ่งชามปรุงอีกกี้เป็นคนหนึ่ง อืม อุ้ยนัวนัว อืมอร่อย อืมทุกคนเลย พอกัดพริกตามลงไปแล้วแบบ จึ้ง ซอสพริกเนี่ยมันก็แล้วแต่ยี่ห้อด้วยนะ แต่สมัยก่อนเขาเป็นยี่ห้อแบบ บ้านๆอย่างเงี้ยอืม อืม ภาพคือมันจะนัวๆ ใครเป็นบ้าง เป็นคนที่ ก็กินเลอะแหละทุกคน แต่ว่าเป็นคนไม่ชอบให้แบบ ปากกับมือเลอะเพื่อไปกินคำต่อไปอย่างเงี้ยครับ อืม ทั้งที่แบบเดี๋ยวก็ใช้มือหยิบอยู่แต่ว่าเช็ดมือจังอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความ เคยชินแล้วก็สบายใจด้วยครับว่าเออแบบ เหมือนเริ่มใหม่ อืม อุ้ยโทษทีครับ แต่ก่อนนะไม่ใช่กี้ไม่เช็ดนะทุกคนบางคนเห็นว่าเออมันเลอะปากแต่ว่ากี้กำลังเคี้ยวอยู่กี้ก็ไม่อยากเอาหยิบทิชชู่มากี้ก็จะเกรงใจจนคนบอกว่า เช็ดปากเช็ดปากบ้างสมัยก่อนช็อตที่เป็น เช็ดปากอย่างเงี้ยครับกี้ตัดทิ้งเลยนะทุกคนไม่เอาลงในคลิป จนแบบเหมือนกับคนไม่รู้ว่ากี้เช็ดปาก <laughs> ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเออเช็ดให้เห็นเป็นเลยอย่างเงี้ยเออโอเคเขาชอบสบายใจขึ้นมา <laughs> ต้องเช็ดอยู่แล้วครับถ้าไม่เช็ดเนี่ย ทั้งคลิปมันจะปล่อยไหลอย่างนั้นไม่ได้ยกเว้นที่ไม่เห็นจริงทุกคนบางทีมันแบบ เช็ดแล้วแต่มันแบบบางทีอาหารเรามีสีเยอะมันจะมีคราบอยู่แต่ก็จะพยายามดูแลให้เต็มที่นะครับอืม ก็ทราบแหละว่าเออ มันก็อาจจะแบบ เป็นสิ่งที่ไม่ควรถ้าเกิดว่าแบบเรามาทานโชว์แล้วมันเลอะเทอะอะไรเงี้ยอืม ลูกชิ้นกับลูกไงโพด เวลาล่วงเลยแล้วทุกคน ผมต้องไปนั่งไลฟ์สดต่อละ มันกินเพลินนะ กินกับกะปิเนาะ มันจิ้มเยอะนะจิ้มนิดเดียว กะปิโหระพาพริก กับก๋วยเตี๋ยวน้ำตก คือที่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย